Dark Meta Knight คือใคร อัศวินมืดผู้ไร้เกียรติคมดาบแห่งโลกกระจก ในจักรวาลเคอร์บี้ที่เต็มไปด้วยความสดใส กลับมีอัศวินคนหนึ่งที่มาจากด้านมืดสุดขั้วครับ เขาคือภาพสะท้อนที่โหดเหี้ยมและไร้ซึ่งเกียรติของ Meta Knight Dark Meta Knight ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Kirby and the Amazing Mirror ครับ เขาคือตัวตนด้านมืดของ Meta Knight ที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากโลกกระจก และวีรกรรมเปิดตัวของเขาก็คือการเอาชนะและกักขัง Meta Knight ตัวจริงเอาไว้ในกระจก จากนั้นก็ใช้ดาบฟันเคอร์บี้จนแยกออกเป็นสี่สี เพื่อเริ่มแผนการยึดครองดรีมแลนด์ครับ แล้วทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าอัศวินไร้เกียรติ เพราะเขาคือขั้วตรงข้ามของเมต้าไนท์ทุกอย่างครับ ในขณะที่เมต้าไนท์ตัวจริงจะต่อสู้แบบตัวต่อตัวอย่างสมศักดิ์ศรี แต่ Dark Meta Knight จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองชนะ อย่างตอนที่เขาปลอมตัวเป็นเมต้าไนท์แต่กลับไม่ยอมยื่นดาบให้เคอร์บี้สู้เหมือนที่ตัวจริงทำสำหรับเขาแล้วชัยชนะสำคัญกว่าศักดิ์ศรีเสมอครับ หลังจากภาคนั้นเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งในเกม Kirby Star Ally ในฐานะตัวละครพิเศษ Dream Friend แต่เขากลับมาช่วยเคอร์บี้ไม่ใช่เพราะว่ากลับใจเป็นคนดีนะครับ แต่เป็นเพราะเขาสนใจและถูกดึงดูดโดยพลังงานด้านมืดของ Jambba Heart Shard วัตถุที่เป็นต้นตอของเรื่องราวในภาคนี้นั่นเอง ถึงแม้ว่าประวัติของ Dark Meta Knight จะดูชั่วร้ายขนาดนี้ แต่แฟนๆกลับชื่นชอบเขามาก อาจจะเพราะดีไซน์ที่โคตรเท่ โคตร dark และโคตรอันตราย เลยทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนๆชอบเล่นมากที่สุดในเกม Kirby Star Ally ครับ